โอ้ฟันเสร็จเป่าคุยอ่ะ โอ้ โอ้ เอาละตอนนี้หัวหน้าห้องของเราเข้าไปแนวหลังโอ้โหฟันยับ เรียบร้อยกูโดนไม่เลียว เอาแล้วกลับมาอีกครั้งกับ Teamfight Tactics ที เอฟ ที เซตสิบห้า เค โอ Coliseum ในเซตนี้ครับมาพร้อม gameplay ใหม่ทั้งหมดระบบใหม่ดีไซน์ตัวละครใหม่สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในธีมอนิเมะได้แล้ววันนี้ครับใน Teamfight Tactics หรือในมือถือ Golden Spatula โอเคแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกันใน Comp Battle Academia Academia ซึ่งรอบนี้เราจะมาเป็นนักเรียนกันนั่นเองนะมาดูว่านี้เราจะสอบผ่านหรือสอบตกกันแน่ เอาตามตรงเลยนะ กูสอบมาแล้วสองรอบ <laughs> โอ้โหไม่มีนักเรียนสักตัวเลยรอบนี้ <laughs> ไม่มีอะไรที่เป็นนักเรียนเลยสักตัวเลยอะ อาร์คเมน เอาเป็นเลือก item วัตถุโบราณหนึ่งชิ้นแล้วกันจากสี่ชิ้น น่าจะคุ้ม เอาอะไรมาดีวะเอา Infinity Force แล้วกันเออ ตัวยืนน่าจะแบบ เอาเรื่องจัดๆกุนซูใส่เข้าไป ใส่เข็มขัดเข้าไปโอ้โห อัพบอร์ดไปเวลสี่ เติมแนวหลังเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้คือยังไม่มีตัวไหนที่เป็น Battle Academia นักเรียนของเรานะครับอย่าไปเปิดภาคเรียนนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ทีมสุ่มสี่สุ่มห้าของเราไปก่อนนะไม่รู้คืออะไรนะ ตึงๆเลยโอ้โหใส่ power snack เข้าไปอีก ดูดเลือด เอาไม่ลงเอาไม่ลง เรียบร้อย ปัง มึงโรงเรียนไหนเนี่ยทำไมหัวจุกเงี้ยนะฮะโรงเรียนวัดเหรอ ยังไม่ซื้ออะไรแล้วกันเรายังไม่ซื้ออะไร เก็บตังค์อดออมนะครับไว้ก่อนนะ ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้เออนั่นแหละโอ้โหเอาไม่ลงจริงๆเว้ยไม่มีใครมี item วัตถุโบราณแบบเรานะ Infinity Force เนี่ยน่าจะช่วยเราได้สักพักหนึ่งเลยในช่วงต้นเกม เอาอูเดียครับ ลงบอร์ด แล้วก็ตัวยิงเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวเอาโอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน น่าจะผ่านไปได้นะครับตอนนี้เรามีแท้งถึงสามตัวกันเลยทีเดียวอะตัวหลักของเราคือยาสุโอะนะครับเอาไม่ลงจริงๆนะ โอ้ฟันเสร็จเป่าคุยอะ กลางวันเป็นนักรบอะกลางคืนเป็นพระอภัยมณีอะโอ้โห ความสามารถเขาหล่นเหลือจริงนะเฮ้บโอเคได้ละราคารเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เราตามหานะ ตัวนี้ผมให้เขาเป็นประธานชมรม ชมรมคนชอบนะครับคนชอบ
สวัสดีครับ
ทาสี <laughs> คิดไม่ดีคิดไม่ดีอย่าคิดไม่ดีแต่เขามาสายผมให้เขายืนหน้าห้องไปก่อนเอาเป็นเคลมาเป็นแนวหลังแล้วก่อนนะเออเติม damage ก่อนเติม damage ก่อนแทงสักสองตัวพอแล้วก็ใส่เกาะวอมองให้กับยาสุโอะของเราโอ้โหแข็งกว่าเดิมเอาพี่เขาไม่ลง ฟันพี่เขาไม่เข้า โอ้โห เฮ้ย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 สวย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 เออ อยากให้พี่รวมทีมได้เนาะเฮ้ยแต่ผมไม่เห็น Battle Academy เลยรอบนี้ แม่งไปไหนหมดวะ ใครเอานักเรียนกูไปเดี๋ยวดูดิดูดิใครเอาไปวะอุ้ยไม่มีใครเอาไปเลย นักเรียนมึงไปไหนเนี่ยนักเรียนมึงหลบเรียนแล้วเหรอเนี่ย ซวยดิแบบเนี้ย ราคันนะครับราคันมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งยาสึโอ item ไม่เข้าสักอันเลยอะ <laughs> ไม่อยากจะพูดอะคือตอนนี้นักเรียนเรายังไม่มาเราเอาผอกับครูสอนฟันดาบมาก่อนแล้วนะเอออุ้ยแปลกๆว่ะ ครูสอนฟันดาบ โอเค เอส วี เอล มาแล้วครับ กว่าจะมานะเด็กหลังห้องที่ว่าแน่ ยังแพ้ครูพละให้ดอกบอล กูไม่ผ่าน กูอะกูหมายถึงกูอะ กูสอบไม่ผ่าน <laughs> ได้เป็น Infinity Ace ครับใส่ให้กับ Smolder แล้วกันอะ อัพเวลครับ ให้เป็นเวลหกกันไปเลยลง เอส วี เอล ไปเพิ่มนะ โอเค ยังไหว ไปกันต่อยาโซเข้าไปฟันโอ้โหเรียบร้อยทีมของกูมันอะไรมั้งเนี่ย อักเมนครับรอบนี้ ไซเบอร์เนติกแล้วครับเอามาใครเอานักเรียนกูไปวะกูอยากรู้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะ อุ้ย ไปแล้วหนึ่งจังหวะนี้ยาสุโอะยังยืนอยู่ได้สมอลเดอร์ของเรายิงยาสุโอะเข้าไป ไล่เรียบร้อย ปัง อยาก reroll อ่ะ reroll แล้วกันครับ หานักเรียนก่อนตอนนี้ไม่เจอจริงๆอ่ะ Katarina ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นหัวหน้าห้องเลยนะ โอ้โอ้โหเฮ้ยได้ได้พอพอได้นะไม่ไม่แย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 ่ มา ยูมินะเอายูมิมาก่อนดีไหมวะ เอายูมิมาก่อนก็ได้ปะ ยูมิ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 ไม่ เฮ้ย แม่งหลอกกูมันจะเลี้ยวอยู่แล้วโอ้โห ยูมิลงไป Katarina ลงไปแทนยาสุโอะใส่ power snack ให้ Katarina โอ้โห ใส่ปุ๊บถอดเลยอะไม่พอใจ ใส่ใหม่ skill สร้างโบนัสความเสียหาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลาสี่วิใส่กุนซูเข้าไป Infinity Force War Monk โอ้ โอ้ เอาละตอนนี้หัวหน้าห้องของเราเข้าไปแนวหลังโอ้โหฟันยับ เรียบร้อยกูโดนไม่เลียวบอร์ดมันเละเทะจะมารอบนี้ Katarina อีกตัวแล้วก็แคทลีน ใส่ลงไปในบอร์ด เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง ลงไป เรียบร้อยครับ ทีมนักเรียนของเราห้าคนแล้วในห้องโอ้โห ตั้งห้าคนเลยนะ สุดยอดจริงๆใส่ Infinity Edge ให้กับ เคทลีน Power Snack ให้กับเคทลีน เมื่อร่าย skill ได้รับพลังโจมตี stack ซ้อนทับกันได้เท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ mana ที่ใช้ไปโอเคลุย หัวหน้าห้องครับจังหวะนี้เข้าไปแล้ว ต้องล้วงไปถึงข้างหลังให้ได้ข้างหน้าให้เคลียร์ เข้าไป Katarina เออสวย เป็นยังไงล่ะนี่แหละ หัวหน้าที่ครูฝากฝังไว้ อัพเวลก่อนอัพเวลก่อนผมว่าผมอัพเวล เราน่าจะอัพเวลเจ็ดได้ในรอบนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้อง reroll แล้วเพราะว่าทีมเรา ไม่มีสองดาวสักกระตัวนะครับไม่งั้นจะซวยเอาถ้าเจอห้องอื่นนี่ซวยเลย ไปเจอครูใหญ่เข้าอ่ะกูบอกเลย <laughs> มีร้องมีเจสครับมา แล้วเอาเจสไปยืนแทนอูเดียครับขายอูเดียทิ้งนะครับอันนี้ผอขายผอไป แล้วก็อัพบอร์ดเป็นเวลเจ็ดครับลงเป็นเซนน่าลงไปเพิ่มนะเซนน่าจะช่วยเสริมคิให้กับ Katarina ครับ Katarina ก็จะคิแรงขึ้นอีกนะผมจะทำเป็นดาบเลือดนะโอเค แล้วก็ทำเป็นโชจินครับ โชจินนี่จะใส่ให้กับเคทลีน เดี๋ยวดาบเลือดเราเปลี่ยนให้ใส่ให้ Katarina นะเอาล่ะ Katarina ครับ หัวหน้าห้องฝากด้วย อะไรก็หัวหน้าห้อง เกรดสี่ชัวร์รอบนี้ เมื่อศัตรูตายจะได้รับฮิล สี่ร้อยหน่วยโอเค Katarina ยิ่งเชือดยิ่งเด้งเลือดผมบอกเลย
I'll get us through this.
ได้ Katarina สองดาวครับเดี๋ยวเราจะ reroll หาสองดาวและหลายตัวที่เรายังขาดอยู่นะครับ Katarina อีกตัว ราคันแล้วก็เซนน่าสองดาวโอเค อุ้ยลืมเติมดาบเลือดให้กับ Katarina ไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ไปก่อน Katarina พุ่งเข้าไปกลับมาแล้วก็ยังไงครับโอ้โหเร่งเลือดรัวๆเร่งเลือดรัวๆโอ้โห Katarina อีกตัวโอ้โหถ้าได้สามดาวผมบอกเลยสามดาวอะเอา Katarina มา เจสสองดาว นี่แหละคือผลในการตั้งใจเรียนหนังสือโอ้ยลืมอีกแล้ว Katarina ถอดก่อนใส่ดาบเลือดให้กับ Katarina item โบราณโอ้โหบอกเลยแรงขึ้นแรงขึ้นเยอะ โอ้โห นี่แหละคือผลของการตั้งใจเรียนเด็กห้องผมนี่ตั้งใจเรียนทุกคนว่ะ ตั้งใจเรียนจนโดนหนังสือหิ้วไปอะ เอาอะไรดีวะโอ้โหไม่ไม่มีตัวที่ผมต้องการเลยเอา item แล้วกันนะรอบนี้ เอาหมัดมาแล้วกันเอาหมัดมาแล้วกัน โอ้โหไม่ทันไม่ทันพี่แกว่ะ งั้นเอาดาบเอาดาบมาเอาดาบมาเอาวอลมองใส่ให้กับเจสอ่ะเอาเบลครับเอาเบลครับ เดี๋ยวเราจะไปแปดกันแล้วก็ reroll อีก อ่าเรามาดูว่าเราจะเจออะไรรอบนี้ ครูพละ โอ้โหสามดาวโอ้โห โอ้โห ไหวไหวแหละไหวแหละโอ้โหหลังหลังไปแล้วหลังหลังไปแล้วหนึ่ง ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้ว หัวหน้าห้องนี่ฝากฝังได้จริงๆว่าแต่ตอนเย็นขอลอกกันบ้านหน่อยนะ <laughs> คำพูดเนี่ยได้ยินทีไรขนลุกทุกทีอะ <laughs> แคลีนตอนนี้สองดาวครับแล้วก็ Katarina ยังขาดอีกสองตัวเราจะได้สามดาวหุ้ยลีโอน่ามาว่ะ
Stand and fight.
เอสเรลโอเค ลีโอน่ายังลงบอร์ดไม่ได้ ยังเข้าห้องไม่ได้นะตอนนี้ โอ้โหหายไวมากหายไวมากผมบอกเลย โอ้ Katarina เข้าหลังรัวๆโอ้โหแล้วแทงโอ้โห ไปครับเรียบร้อย จากแต่ก่อนโดนครูตีครับ วันนี้ตีครู <laughs> โอ้โหมันเหิมเกิมจริงว่ะ รีโลก่อนดีกว่านะครับผมยังไม่อยากผมยังไม่ไปแปดแล้วกันนะ ได้ยูมิมาสองดาวเฉย ลีโอน่าอีกตัว
Stand and fight.
อาจจะได้ลีโอน่าก่อนนะเนี่ย ยูมิก็โหดนะ คอมนี้ บอกเลย เอาคาถามาก่อนนะครับใส่ให้ยูมิก่อนนะครับ ไม่งั้นก็เติมเป็นเฮกเทคให้กับยูมิไปด้วยเลยไป อะไรเนี่ย ก็ให้มาเรียนมาคอสเพย์ขายทิ้งไหมรีโลต่อผมหาคาตาลินะรัวๆแล้วกัน Katarina อย่างเดียวเท่านั้น ที่เราต้องหา Katarina ในช่วงนี้ครับเพราะว่าถ้าหากเราไปอีกเวลหนึ่งนะ หายากแล้วนะครับ ขาดตัวเดียว Katarina ขาดตัวเดียวเราใส่สามดาว โอ้โหเจอผอครับรอบนี้ อุ้ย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  Katarina ไปไปหลังไม่ได้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่อุ้ยแต่แต่ได้เด้งเลือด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  โอ้ยกูโดนไปเลียวโอ้ย เออ เจอกันห้องปกครอง อุ้ยสามดาว มา ทีนี้เราไปเวลแปดเออแล้วลงเป็น ลีโอนา เจอครูสอนมวยปั้มนะกับครูสอนฟันดาบเคยอยู่ทีมเรามาก่อน โอ้โหไว ไว ลีโอน่าอีกตัววะผมเอาลีโอน่าเลย ผมเอาเลยผมเอาเลย อ้าวลีโอน่ากูโดนแล้ว เอาเอาเกาะมาแล้วกันเอาเกาะมาแล้วกันทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราเอามาเติมตัวแท้งแนวหน้าของเรานะครับ อ่ะเติมให้กับเจส โอ้โหเสียดายลีโอน่าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโลหาก็ได้ เอาเป็นเวลแปดครับลงลีโอน่าไป หูเป็น Battle Academia เจ็ดตัวนะครับ Battle Academia เจ็ดตัวนะครับอัปเกรด skill ของ Battle Academia และได้รับศักยภาพพิเศษโดยศักยภาพพิเศษจะช่วยเสริมพลัง skill ไปอีกระดับนะครับ และ Prismatic ได้รับหนึ่งคะแนนตามจำนวนไอเทมสมบูรณ์ที่แชมเปี้ยนใช้งานในแต่ละการต่อสู้จบการศึกษาที่หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนโอ้โห สะสมไม่ได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนผมไม่รู้เหมือนกันได้อะไรและ top สี่ครับโอ้โห มาแล้วมาแล้ว เอสเวลโอ้โหมามาไงเนี่ย ลีโลครับลีโลครับลีโอน่าครับสองดาวครับจัดไป หู Katarina ครับเข้าไปข้างหลังได้แล้วจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อย เลือกไม่ผิดจริงๆนะฮิวสี่ร้อยหน่วยนี่คือแบบ เอาเรื่องจะจัดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมพยายามหาเป็น Executioner นะครับ มาเสริมให้กับ Katarina ให้คลิกเพิ่มอีกนะครับเพราะว่า Executioner เนี่ย ถ้าหากเรามีสามตัวจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ตัว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ห้าตัว ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราเสริมให้ได้ก็จะแรงขึ้นอีกว่างั้นเถอะ อ่าได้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 ละตัวนึงได้ละตัวนึง แต่ยังลงบอร์ดไม่ได้อยู่ดีว่ะไอเทมสมบูรณ์ เอาเป็น นี่เลย ใส่ให้กับยูมิครับโอ้โหตัวนี้น่าจะเป็นเวท ที่แรงจัดๆเลยแหละ ผมอัพบอร์ดของเราให้กลายเป็นเวลเก้าไปเลยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราอัพไปเวลเก้าครับเราจะลงไรลงไปอีกทีหนึ่งผอไปก่อนเลยผอ โอ้โหโอ้ย ไม่รู้จะดูตัวไหนก่อน ไม่รู้แหละ ครูต้องให้เกรดสี่ ครูต้องให้เกรดสี่ผม
Free to give up now.
<laughs> อัพเวลกันต่อครับเป็นเวลเก้าจนได้ครับ เสริมให้กับ Katarina ครับให้คลิกกันรัวๆเลยนะเออเฮ้ยเหลือแค่ผม กับคนนี้นี่หว่า เฮ้ยตอนนี้เราเหลือสองสองคนเองนะ โอ้ปิดฉากอย่างสวยงามครับเรียบร้อยโอ้ย ครูครับวันนี้ผมสอบได้ที่หนึ่งแล้วนะ <laughs> ครูต้องยอมให้ผมผ่านแน่นอน ครูต้องให้เกรดสี่ผมนะและถ้าใครอยากเป็นนักเรียนในโรงเรียน Battle Academia แบบนี้ลองโหลดเกมไปเล่นกันเองได้เลยนะ Teamfight Tactics หรือว่า Golden Spatula ทั้ง พี ซี และมือถือนะครับและใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ